สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มมีเทคนิคดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะเจอปัญหาหลายท่านเลย ที่ปลูกบอนสีนะคะ แล้วเขายุบตัวนะคะ ใบหายเกลี้ยงทั้งกระถางเลยนะคะ แล้วก็รอมานานแล้วหลายเดือน ไม่งอกขึ้นมาใหม่สักทีนะคะ เราจะทำยังไงนะคะ โดยที่ไม่ต้องรอให้ถึงฤดูฝนหน้าเขาถึงจะงอกขึ้นมาเนาะวิธีไหน เดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันค่ะ งอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้า อ่ากระถางนี้ค่ะคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ นอกจากความว่างเปล่านะคะ กระถางนี้จะเป็นตะละแม่กุสุมาค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ จะสวยมากเลยนะคะ แล้วอยู่ดีๆเขายุบไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม ปกติแล้วถ้าเขายุบตัวเพื่อที่จะพักหัว หัวเขาจะใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วเขาจะแบบว่างอกขึ้นมาเองโดยธรรมชาติเนาะ ฤดูกาลหน้า คือจะประมาณปลายแล้งแล้วก็ต้นต้นฝนนะคะ เขาจะงอกขึ้นมาเองเลย เพราะช่วงนี้เหมือนช่วงฤดูจำศีลนะคะ เขาก็จะอยู่ในนี้แหละ ไม่เน่าไม่อะไรแหละนะคะ แต่ว่าแม่จิ๋ม ไม่เอาไม่รอนะคะ อยากจะให้เขางอกขึ้นมาเลย มีวิธีค่ะคุณผู้ชมทำง่ายมากแม่จิ๋มทดลองทำแล้วได้ผลด้วยนะคะ วิธีไหน มาทำตามแม่จิ๋มเลยจ้า ก็คือขั้นตอนแรกนะคะคุณผู้ชม ควักหัวมันออกมาเลยค่ะตอนแรกแม่จิ๋มก็ไม่กล้าไปแตะต้องเขาหรอกนะคะ ก็เลยลองทำดู อ่า ได้ผลค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดูผลลัพธ์นะ แต่ตอนนี้เรามาทำวิธีนี้ก่อน ก็คือ นำหัวนะคะ ออกมาเลย ดูซิว่าหัวเขาอยู่ตรงไหน มีหัวไหมนะคะ จิ๋มน่าจะ น่าจะเป็นอันนี้นะ เนี่ยเห็นไหมคะ เวลาเขาพักหัวคุณผู้ชมสังเกตได้ จะไม่มีรากเลยเนี่ยค่ะ กระถางนี้ไม่กี่หัวเนี่ย เห็นแบบเฟบ อ่า มีสองหัว นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่มีรากเลยค่ะ นำไปล้างให้สะอาดเลยจะเห็นชัดๆนะคะ ไปค่ะ พอเราไปขุดในกระถางมาแล้วนะคะ เราก็มาล้างค่ะคุณผู้ชม ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ นำดินออกให้หมดนะคะ ถ้าเขามีรากติดอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ หัวเขาเริ่มที่จะเน่าแล้ว เพราะว่าเขาเริ่มที่จะพักหัวแล้วค่ะเนี่ย ไม่มีรากสักเส้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาไม่งอกแน่นอนนะคะ จนกว่า ฤดูฝนหน้านะคะ เขาถึงจะเริ่มที่จะมีรากใหม่ นี่ค่ะ จะมีรากเน่าด้วยนะคะ เอาออกเลย เด็ดออกให้หมดเลยนะคะ มาทำความสะอาด อ่า หัวนี้ยังมีเขี้ยวอยู่นะคะ คือเห็นเขี้ยวแบบนี้งอกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนี่ยค่ะ เขี้ยวออก เราไม่ต้องรอให้ถึงฤดูกาลหน้า สามารถขยายพันธุ์ปลูกใหม่ได้เลย ได้ต้นใหม่เลยค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะ ไม่มีรากสักเส้นเลย แล้วเขาจะงอกให้เราได้ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องควักออกมาปลูกใหม่ค่ะ มาขยายพันธุ์ใหม่นั่นเองนะคะ หืม เขี้ยวเยอะมาก คุณผู้ชมจะผ่า ก็ได้นะคะ หรือจะปลูกทั้งหัวเลยก็ได้นะคะ ถ้าอยากขยายพันธุ์ได้เยอะๆหลายๆต้นก็ผ่าเลยค่ะ ผ่าแบบว่าอย่าให้โดนเขี้ยวนะ นี่แม่จิ๋มว่าจะผ่าสักสองต้น ก็คือสองซีกนะคะ เวลาผ่าคุณผู้ชมอย่าผ่าชิ้นเล็กมากเกินไปนะคะ บางทีผ่าสักถี่ยิบเลยนะคะ มันก็ไม่งอกนะคะ คุณผู้ชม ไม่ต้องเยอะขนาดนั้น ได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปทำยังไงนะคะ คุณผู้ชมเตรียมน้ำปูน ใสนะคะ แบบนี้เลยค่ะ น้ำปูนใสคุณผู้ชมน่าจะทำได้เนาะ ก็คือ นำน้ำหนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็ปูนแดงกินหมากนะคะ ประมาณหัวแม่มือนะคะ ละลาย แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รอให้ตกตะกอนนะคะ แล้วก็ กรองน้ำใสๆนะคะ อ่า ต่อไป เอาหัวที่เราทำความสะอาดแล้วนะคะ แช่ลงไป ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ คุณผู้ชมเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ ป้องกันเชื้อโรค เข้าไปตามแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นค่ะ ให้เขาเกิดรากเร็วนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะนะคะ หลังจากที่เราแช่น้ำปูนแดงแล้วเรียบร้อย คุณผู้ชมจะปลูกใหม่ทั้งหัวแบบนี้ก็ได้ หรือว่าอยากจะขยายพันธุ์เยอะๆก็ผ่าก็ได้นะคะ ตรงไหนที่เน่านะคะ คุณผู้ชมตัดออกเลย เนี่ยค่ะ ตัดออกส่วนที่เน่าให้หมด โอเค น่าจะได้แล้วนะคะ แม่จิ๋มจะผ่านะ จะผ่าแค่สองชิ้น หั่นกลางเลยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันมีหน่อยาวๆขึ้นมาแบบเนี้ย เขาจะงอกเร็วนะคะ ประมาณ สามสี่ วันก็ได้แล้วนะคะ เนี่ยก็งอกแล้ว แต่ถ้าเป็นเขี้ยวนะคะ ก็จะอาจใช้เวลานานนิดนึง แต่ก็งอกเหมือนกันค่ะ ผ่าให้ดูนิดนึงว่าเขี้ยวอยู่ตรงไหนนะคะ เนี่ยมีจอมอย่างเงี้ยนะคะ คุณผู้ชม ตัดจอมอย่างเงี้ยได้ เพื่อให้เขาสร้างหัวขึ้นมาใหม่ได้เลย เนี่ยค่ะ เวลาปลูกเราก็เสียบลงไปแบบนี้เลย เอาจอมขึ้นข้างบนนะคะ ส่วนหัวนี้ได้อีกเยอะเลย ผ่าแบบนี้ก็ได้นะคะเนี่ย แวบ เนี่ยค่ะ ระวังโดนมือนะคะ ขอบอกนะคะว่าคันสุดยอด <laughs> พยายามอย่าสัมผัสโดนตรงยางมันนะคะ คันจริงๆ อันนี้แม่จิ๋มพยายามจะไม่โดน เนี่ยค่ะ มีจอมอย่างเงี้ย เราสามารถตัดแบบนี้ได้ว้าว ได้หลายต้นเลยค่ะ หลังจากที่เราผ่าเสร็จนะคะ คุณผู้ชมใช้ปูนแดงนะคะ ป้ายตรงแผลที่เราผ่านิดนึงนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าไปตามแผล แล้วก็เป็นการกระตุ้นให้เขาออกรากเร็วด้วยนะคะ ถ้าไม่มีปูนแดงนะคะ ได้ไหมคะ แม่จิ๋มนะคะ ได้ค่ะ ก็ไม่ต้องป้ายก็ได้นะคะ แม่จิ๋มก็เคยลองเหมือนกัน ก็งอกอยู่ดีอะค่ะพยายามนะคะ อย่าให้มือเรานะคะ สัมผัสโดยตรงกับเนี่ยค่ะ ที่เป็นยางๆเนี่ย คันอย่าบอกใครเลยนะคะ คุณผู้ชม ยิ่งถ้าใครแพ้นะโห ต้องหาถุงมือหรือว่าถุงยางแบบนี้ค่ะ โอเค ได้แล้วทิ้งไว้ให้แห้งสักครู่นะคะ แล้วก็นำลงกระถางที่เราจะปลูกใหม่ได้เลย เดี๋ยวแม่จิ๋มขออนุญาตเตรียมดินก่อนนะคะหลังจากที่เราเตรียมดินเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมก็ใช้ดินร่วนนะคะ เหมือนดินปลูกทั่วๆไปเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ดินเพาะก็ได้นะคะ ก็จะมีใบก้ามปูนะคะ หรือว่าซื้อดินที่เขาผสมเสร็จแล้วเรียบร้อยที่มีส่วนผสมของใบก้ามปูนะคะ หลังจากนั้นก็วางเลยจ้า เนี่ยวางเลย อันไหนที่มีจอมข้างบนนะคะ กดลงไปเลยค่ะถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ให้นำเปลือกสีน้ำตาลนะคะ ลงด้านล่าง กดลงไปนิดนึงค่ะ นี่แม่จิ๋มจะ ขยายพันธุ์แบบเปิดนะคะ โดยที่ไม่อบนะคะ ไม่อบก็ได้ค่ะคุณผู้ชม หรือคุณผู้ชมอยากจะให้มันงอกเร็วเนาะ ก็ใช้วิธีการอบโดยการหาถุงนะคะ มาใส่ลงไปแล้วก็มัดปากถุงให้แบบพองๆเลยนะคะ อย่างนั้นก็ได้ พอเขางอกแล้วมีใบสัก หนึ่งถึงสองใบเล็กๆ เราค่อยย้ายลงกระถางใหญ่นะคะ แล้วคุณผู้ชมก็ใช้ดินกลบ บางๆค่ะ แล้วก็รดน้ำเลยค่ะ ให้ชุ่มเลย เห็นเป็นชิ้นๆแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ ปล่อยเขาเลยค่ะ แล้วก็นำไปวางไว้ในที่ร่มหรือว่ามีแดดรำไรนะคะ ไม่แดดจัดนะคะ ทิ้งไว้แบบนี้เลยแล้วก็รดน้ำปกติค่ะ ทุกวันนะคะ ไม่นานนะคะ แล้วแต่สายพันธุ์นะคะ ที่เขาจะงอกเร็วหรือว่างอกช้า เดี๋ยวแม่จิ๋มจะพาไปดูค่ะ ที่ทำไว้แล้วงอกแล้วเรียบร้อยจ้า เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะคะ คุณผู้ชมนี้จะเป็นอีเหนาค่ะ แล้วก็กระถางที่ยุบนะคะแม่จิ๋มก็เลยผ่าหัวเหมือนที่ทำเมื่อสักครู่นะคะนี่ค่ะ เป็นชิ้นยังมองเห็นอยู่เลยนะคะ ในชิ้นใหญ่มาก ก็คือหัวเขาใหญ่มากนะคะ แต่ไม่งอกขึ้นมาสักทีแม่จิ๋มก็ทำตามที่พาคุณผู้ชมทำเมื่อสักครู่นะคะ ด้วยการขุดขึ้นมานะคะนำไปล้างแล้วก็แช่น้ำปูนแดงนั่นแหละนะคะ แล้วก็ชำแหละนะคะ <laughs> คือผ่าหัวนะคะ เนี่ยค่ะ เรามาดูกันนะ อันนี้ก็ประมาณสิบวันได้นะคะ ยังไม่มีแบบว่า เป็นหน่องอกขึ้นมา แต่ว่ารากเขามีหรือยัง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่แม่จิ๋ม ให้เห็นเห็นเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้แบบว่าลึก ไม่ได้แบบว่าปลูกลงลึกนะคะ กดลงนิดเดียว มีราก ว้าวเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ จากที่ไม่มีรากนะคะ รากเขาเริ่มมีเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ถ้ามีรากก็แสดงว่าเขาเริ่มที่จะเจริญเติบโตใหม่ค่ะ แล้วเขาก็จะ มีหน่อขึ้นมานะคะ เดี๋ยวแม่จิ๋มจะฝังไว้เหมือนเดิม รากเขาจะหักไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ อันนี้คือขุดมาให้คุณผู้ชมดู นี่แม่จิ๋มค้างไว้นะ กดลงนิดเดียวเองนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวรากเขาหัก ยิ่งเปราะบางนะคะ <laughs> เนี่ยแล้วเราก็เอาไว้ที่เดิมเนาะ เนี่ย นี่ก็อีกหัวหนึ่งค่ะเนี่ย ที่แม่จิ๋มฝังลงไป คิดว่าน่าจะมีรากนะ เดี๋ยวให้ดู มีราก อันนี้อันนี้แม่จิ๋มปลูกทั้งหัวเลย มีค่ะ มีค่ะ คุณผู้ชม ว้าว นี่ค่ะ รากกำลังงอกเห็นไหมคะ อันนี้คือไม่ผ่าค่ะ แต่ว่าเอาลงทั้งหัวเลยนะคะ อ่ะ ก็เอาออกมาแล้ว นี่ค่ะ เหมือนรากเขาเริ่มงอกแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวไว้ที่เดิม เดี๋ยวพามาดูกระถางนี้นะคะ สหัสเดชะค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ยี่สิบวันค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ อันนี้ผ่าเหมือนกันนะคะ อันนี้ผ่าหัว ออกมาแล้วจ้า เห็นเขียวๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ งอกอยู่นะคะ แต่อาจจะใช้เวลานานกว่าช่วงร้อนนิดนึงนะคะ แต่ว่างอกแน่นอนนะคะ ดีกว่าเราจะให้เขาแบบว่าหัวเขาแบบพักอยู่ด้านล่างนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะให้เขาแบบงอกต้นใหม่ขึ้นมาก็ใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ อ่ะ แล้วก็มาดูทางนี้นะคะ หัวเดียวกันเลย สหัสเดชะที่พาไปดูเมื่อสักครู่นะคะ แต่นี้ทำการอบใส่แก้วนะคะ เป็นการอบ คุณผู้ชมเห็นรากไหมคะ ว้าว ขาวจั๊วะเลยนะคะ มองไม่ค่อยเห็นเนาะ เดี๋ยวแม่จิ๋มจะเปิดให้ดูนะ คุณผู้ชมจะอบใส่แก้วแบบนี้ หรือว่าจะเป็นถุงพลาสติกก็ได้นะคะ ว้าว นี่ค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ เริ่มที่จะแทงหน่อขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะ แต่ว่ารากเขานี่แบบโหเยอะมากนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ขาวด้วยอวบด้วยนะคะ แสดงว่าเขามีการเคลื่อนไหว ก็คือสามารถงอกได้นะคะ ช่วงนี้ นี่อีกอันนึง ขยับ แก้วนี้นะคะ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ เห็นรากขาวๆชัดเจนมากๆ เนี่ยค่ะ หน่อเขี้ยวกำลังออกเลยนะคะ อันนี้อันเดียวกันสหัสเดชะนะคะ คาถาหัวเดียวกันค่ะ ผ่าออกมานะคะ มีสองหัวก็คือ หัวหนึ่งก็คือทำแบบเปิดที่พาไปดูเมื่อสักครู่ อันนี้เป็นแบบปิดนะคะ เดี๋ยวแม่จิ๋มก็จะปิดไว้เหมือนเดิม นี่จะเป็นง้าวกวนอูค่ะ ที่ทำคลิปไปเนาะ ผ่าหัวเหมือนกันนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่างอกอยู่นะคะ อันนี้หัวเล็กมาก ได้ผล อันนี้เป็นอบแบบถุงพลาสติกนะคะ เดี๋ยวแม่จิ๋มแกะให้ดู นี้ทำช่วงวันที่หนึ่งที่สองนะคะ เพราะว่ากลับมาจากเชียงรายเนาะ แม่จิ๋มก็มาทำเลยนะคะเนี่ย ก็ยี่สิบวัน เป็นไงโอ้ยคุณผู้ชมค่ะงอกจริงๆค่ะ ได้ง้าวกวนอูอีกต้นหนึ่งละ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ เนี่ยผ่าหัวออกมาเล็กๆ คุณผู้ชมก็นำวิธีนี้ไปทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ ให้เขางอกช่วงหน้าฝนเนาะเราก็สามารถทำได้ปกติ เพียงแต่ว่าเราควบคุมอุณหภูมินะคะ ให้คงที่ นี่ก็จะเป็นอีกกระถางหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมที่แม่จิ๋มได้ทำไว้นะคะ แล้วก็เริ่มที่จะโตขึ้นมานะคะ มีใบแล้วนะคะสองใบนะคะ ให้เราได้เห็นชัดเจนเลยนะคะ แม่จิ๋มลืมบอกไปนะคะ ถ้าเป็นแบบว่าเรา เพาะแบบเปิดนะคะ ควรที่จะมีถาดรองนะคะ เติมน้ำนะคะ สร้างความชุ่มชื้นให้แก่ดินนะคะ รากเขาจะออกเร็วมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมแต่ถ้าเป็นแบบปิดแบบอบนะคะ ก็ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิเขาจะคงที่นะคะ จะร้อนอยู่แล้วในถุงนะคะ ดินเขาก็จะชุ่มชื้นค่ะ ยิ่งออกเร็วเข้าไปใหญ่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังกังวลอยู่นะคะ ว่าเขาแบบใบเขายุบหมดเลย แล้วก็พักหัวแล้วไม่งอกสักทีนะคะทำวิธีนี้ได้เลยจ้า
เป็นไงคะคุณผู้ชมไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับวิธีการทำให้บอนสีของเรานะคะ แทงหลอดแทงหน่อขึ้นมาใหม่โดยที่ไม่ต้องรอถึงฤดูกาลหน้านะคะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ และก่อนจากกันอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมค่ะ พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ